สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการใช้งาน NX Viewer นะครับ ในส่วนของ NX Viewer นะครับ เวลาที่เรา install ตัวโปรแกรม NX นะครับ เราก็จะมีตัวของ NX Viewer ติดมาด้วยนะครับนะอย่างเช่นตัวเวอร์ชันล่าสุดเลยก็จะมี NX Viewer ตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าในเวอร์ชันสิบสอง หรือว่าเวอร์ชันที่ต่ำกว่าก็จะเป็น NX เวอร์ชันนั้นๆ แล้วก็ตามด้วย Viewer นะครับนะก็คือตัวโปรแกรมสามารถเปิดใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวของ license นะครับ เพราะว่า license ปกติก็จะเป็น license NX นะครับ แต่จะไม่มี license ของ NX Viewer ไป นอกจากซื้อ license เพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเปิดเป็นเวอร์ชันล่าสุดขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของการเปิดไฟล์นะครับ จะไม่มี new file นะครับ มีแค่ open นะครับ การเปิดไฟล์ก็สามารถเปิดไฟล์ในส่วนของ NX เองนะครับ หรือว่าในส่วนของ Solid Edge หรือว่าในส่วนของที่เป็น Parasolid นะครับ อันนี้ผมก็เปิดไฟล์ที่เป็น NX ขึ้นมานะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับมีในส่วนของงาน CAM ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยตัวของ Viewer จะดูแค่ในส่วนของงาน แคด นะครับ ก็คือทำหน้าที่ในส่วนของการดู view นะครับ การ analysis นะครับ ก็คือการเช็คขนาดแค่นั้นนะครับ ในส่วนของการใช้งานในสองไฟล์นะครับ ก็จะมีแค่ print กับ export เป็น Parasolid ออกไปนะครับ จะไม่มี save นะครับ ในส่วนของ view นะครับ สามารถตัด section view นะครับได้เหมือนกับใน NX ปกตินะครับ สามารถที่จะทำการ create ในส่วนของ section นะครับ curve section ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ปิด view ไปแล้วก็ยังเห็นในสอง section อยู่นะครับ ถัดมาก็การ analysis นะครับ ก็สามารถที่จะ measure distance measure angle อะไรได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมเลือกเป็น object เลือกผิวด้านบนนะครับ เลือกผิวนี้นะครับ แล้วก็เลือก vector นะครับ เลือก vector ในแนวแกนนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของความสูงของช่วงนี้นะครับ minimum maximum อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ในส่วนการวัดระยะนะครับ ลูกค้าที่ใช้ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เอาไปดูในส่วนของขนาดนะครับ ดูความถูกต้องแม่นยำ อย่างเช่นในส่วนของแม่พิมพ์พลาสติกก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช้ในส่วนของเครื่อง wire cut อะไรเงี้ยนะครับ แคดที่ด้านในส่งออกมาก็ต้องการดูว่าตำแหน่ง wire cut โอเคไหม หรือว่าในส่วนของ อี ดี เอ็ม อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม